ขณะขึ้น ลง และกรุณางดการนั่ง เดิน หรือวิ่ง ขณะอยู่บนบันไดเลื่อน ขอบคุณครับ Attention please. Please hold the handrail.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะฮะตอนนี้บาโบกายูทีนะฮะ สถานีนะฮะสถานีที่สวยงามของประเทศไทยนะฮะสถานีรถไฟฟ้าท่านผู้ชมครับเนี่ย คือนักท่องเที่ยวก็ให้ความสนใจเนาะพี่น้องเนาะ นับตั้งแต่ทางเดินขึ้นมาจาก สถานีรถไฟฟ้า MRT นะฮะ จนขึ้นมาด้านบนของ ตัวสถานีแห่งนี้พี่น้องเอ๋ยสวยงามตามสถาปัตยกรรมเนี่ย ชาวต่างชาติก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเนี่ยฮะอาจจะตะลึงเนี่ย อาจจะสงสัย ว่านี่คืออะไรทำไมสวยงามจังเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวบาโบเองแล้วมายามใดมายามใดกะ ตะลึงในความงาม ตะลึงในความงามของ สถานีรถไฟฟ้าแห่งนี้ โอ้โห ดังทองสวยงามพี่น้องเอ๋ย บอกเลยว่า งามคักพี่น้องเอ๋ยงามเกินคำบรรยายเลย นี่คือสถานีรถไฟฟ้า ใต้ดิน ของเมืองไทย มาแล้วก็บอกเลยว่า ต้องแวะนะฮะเซลฟี่ภาพงามๆภาพงามๆเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆเทื่อที่บ่าวโบเองนะฮะขึ้นมาสถานีแห่งนี้นะฮะอดบ่ได้อีหลีพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ขนาดเคยมาแล้วเนี่ยนะฮะเคยมาแล้วยัง อ่า มหัศจรรย์ใจในความงามเนาะพี่น้องเนาะ เอาละเดี๋ยวบ่าวโบจะ โผล่ขึ้นไปยังอีกฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ของความงามสถานที่สถานีรถไฟฟ้าแห่งนี้พี่น้องเอ๋ย จะย่างขึ้นไปด้วย บันไดเลื่อนเนาะพี่น้องเนาะ ของตัวสถานี บอกเลยว่าสวยงามพี่น้องเอ๋ยนะสวยงามอีหลีเนี่ยสวยงามอหล่อเนี่ย
กรุณาระวังสิ่งของและสัมภาระของท่าน โดยผู้ดูแล และความ
โอ้โห มุมนี้ก็งามเลยพี่น้องเอ้ยสาดสายตาเข้าไป ตะลึงอึ้งเลยทีเดียว
สถานีทันที ขอบคุณครับ
ส่วนบาวบูจะขึ้นไปตรงนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ บันไดเลื่อนสูงๆบันไดเลื่อนงามๆ
Do not enter the
บอกกันเลยว่าสะดวกสบายนะฮะการเดินทางของเมืองไทยบ่ว่าจะไปไสก็แล้วแต่ วันนี้บาวบูเองก็ถือว่าพาท่านผู้ชมนะฮะมาเบิ่ง อีกหนึ่งเมืองใต้ดินของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือทางเดินเนี่ยทางเดินนี่ไม่อบบ่อบอ้าวเนี่ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เป็นทางยางออกจากใต้ดินเนี่ยเพื่อจะมุดขึ้นไป ด้านบน นี่เลยคือทางออกแล้วพี่น้องเอ๋ยหอทางออกแล้ว จะขึ้นไปทางด้านบนนะฮะ เพื่อให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าโอ้โหนะฮะจากใต้ดินทะลุขึ้นมา ทะลุขึ้นมานะฮะเห็นนะความเจริญ ของประเทศไทย โอ้ นี่เลยครับพี่น้องครับ ขึ้นมาแล้วจะเห็นนะฮะ เส้นทางที่จะไปวัดโพเนี่ยฮะมิว มิวเซียมสยามเนี่ย นี่แหละพี่น้องเอ๋ยคือความเจริญของเมืองไทยนะฮะ ออกจากชั้นใต้ดินมา ด้านนี้ บาวงก็จะเดินทางไปต่อเด้อพี่น้องเด้อนี่ฮะไปเก็บภาพบรรยากาศของความงามประเทศไทย ฝากพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้วพี่น้องเอ๋ยเนี่ย ก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาวบูน้ำแน่เด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะสวัสดีครับสำบายดี